สบายดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ทุกคน วันนี้เฮาก็ มาสัปเหร่อวันที่สองแล้วเนาะ มาวันที่สองแล้ว ไปไปเบิ่งกัน นี่ เราจะเข้าไป เอาเป็นย่างมาต้องใส่ก็ได้ แล้วมันสั่นได้เหรอ ฮะ โอ้เสื้อผ้า
ว่าแม่นห้าง มีแต่กระสอบมีแต่แผ่นเหลี่ยม มีแต่ เปิดห้องได้ได้บ้างล่ะ
เปิดแล้ว คนเฮาก็จะมา เบิ่งหนังกันเนาะวันที่สองแล้วนะทุกคน แทบจะแบบว่า แทบจะบ่ได้อันนั้นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่า เฮาจะไปถือบ่ เด้เด้เด้น่าจะแม่นมางานโรงหนังนะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน แม่นจักบ่ นี่แม่นแล้ว นี่ เอา เฮาฮอดแล้วจ้าปะขึ้นข้างบนกันเลย นี่ ประมาณนี้เนาะ
อย่า
เตรียมสุดเตรียมเครื่องเลย
อิหยัง ไปเร็วโอ้ยหอมป๊อปคอร์น
นะ ลองมันยังลง
<gasps> นี่ไงเรื่องยังไง
เรื่องเรื่องคนไป ซื้อคนคอยบ่มีเจ้า
นี่เรื่องได้เรื่องได้นี่
ซื้อแล้วนี่ ซื้อลูกบัวเขาเนี่ย
ไป สัปเหร่อ
สับเลยเลย
นี่ไงบอกพี่พนักงาน จ้องบ่เป็นแม่นบ่
สองโมงตรง คือสองโมงสิบ
อิหยัง
เอาทุ่ม
นี่ไงกระทุ่มนี่ยังได้อยู่
ไหน
นี่ไงถามพี่ค่ะ
ทุ่มสิบสี่อันนี้มันทุ่มกว่า
เด้นี่ซื้อได้นี่ แต่ก็สแกนจ่าย วันที่แปดอ๋อ
อืม โดราเอมอน อยากเบิ่ง วันที่ห้ามี
เรื่องใดแล้วนะ
เรียบร้อย
ไป
เห็นแป๊บเดียวได้เลย
นี่ก็หาบ่เป็นเนาะ
เออ ไปไปไปยื่นเบอร์เอาสองคน
ไปไป โบสิไปเอา ตอนตอนนี้เลยใช่ไหมคะทุ่มนึง
ตอนนี้มันฉายไปแล้วเนี่ยครับ
เต็มค่ะ
เต็มแล้ว
ต้องเป็นสองทุ่ม
อ๋ออ่ะโอเคสองทุ่มเนาะ
สองทุ่มก็ได้ครับ
เลือกที่นั่ง
เอาพิงดี
เอานี่วะเนาะสี่คน
แม่น
ต้องเป็นตัวเลขถึงจะว่างนะคะ
ต้องเป็นตัวเลขถึงจะว่าง
อ๋อ นี่นี่ใช่ไหม เอาตัวใดดี
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าดิ
เอาเลือกเลือก
ใกล้จอค่ะตรงนี้ก็ได้
เอาเออบ่ต้องไกลเกินไปประมาณนี้ สองสามสี่โอเค
สี่ที่นะคะ
ใช่ค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ไปสแกนจ่าย
ลงที่สามรอบสองทุ่มตรงนะคะ
เท่าไหร่
แปดร้อย
หืม
คนละสองร้อย
อ๋อ ไปได้แล้ว เรียบร้อย
หายลมหาย
โอ้
นี่ทุกคนได้แล้ว สัปเหร่อวันที่สองกว่าจะได้มาเบิ่งนะทุกคน <laughs> ดีใจเนาะที่ได้เบิ่งแล้วนะ คือเพิ่นบอกว่ามันจะออกโรงแล้วเนาะแต่ช่วงอ้อนก็ได้ช่วงประมาณสองทุ่มนะทุกคน แต่ได้ดูแล้วสัปเหร่อสี่ท่านเนาะ สี่คนเลยจ้าเออ
บอกแน่ว่าแปดร้อย
อะไรนะ
แปดร้อย
สองสี่หกแปดเนาะ
สองตัวหนึ่งสองร้อย
แมนตัวหนึ่งสองร้อยแปดร้อย
เด็กหนึ่งเด็กคนนี้ติดหนี้ลาแล้วด้วยครับ
อย่าเบา นี่เนาะ เอ้ทุกคน
นี่ใช่ข่าว
นี่อันนี้ฮาร์เบอร์แลนด์ซัมซิเลนเด็กหน่อยได้แต่ก่อนมา
ไป เล่นฟรีวะ
บอเสียก็ประมาณปูหูบ่เสียเท่าใด
ไปถามมาเบิ้งถ้าคนละสามสิบบาทเล่นเลย
อุ้ย ผู้ใหญ่เล่นเล่นบ่ได้มั้งเล่นได้แต่เด็กหน่อยบ่แน่ใจคือกัน ไป
เดี๋ยวเป็นลีล่าได้ไทย
วันนี้ขอมาเดินห้างหนึ่งวันเนาะ ไปหาไปหายังกินได้
กิน กินอย่างเดียว ตอนนี้อยากกินต้องการกินอย่างเดียว
แม่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลิกเมื่อไหร่
กินชานมไข่มุกนะ
ไปหากินแนวแซ่บๆอยากกินซอยจุครับ อยากกินอยากกินแนวหรูๆแบบแนว
หรู
ที่มันแบบส่งคนรวยคนรวยแน่นะก็คือซอยจุนะครับ อยากกินแนว
ออกบ้านมีเนี่ยว่าไปเบิ่งดูดุนไปเบิ่งข้างล่างสุดคุณนี่
เฮ้ยดูแห้งยังไงจะสีอยากอยากเข้าสู่
ทุกคนวันนี้มาห้างเนาะ คือคล้ายๆว่าหลายปีกว่าจะได้ย่างห้างวู้ผาไซบียังนะมือผาไซเห็นบ่
เตะจะลงไป เตะจะลงไป
ท่านบอส
เฮ้ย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 เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยบอกว่ามัน
โอ้ทุกคน เฮา มาย่างห้างกับมาขอยังกินยังสักอย่างเนาะ มามามาอย่าเอิ้นเอื่อยหลายย่างแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ หาไปหาหยังกิน
อายุสิบเอ็ดสิบสองนี่
หาอะไรกินแซ่บๆ
อืมอยากกินอยากกินได้ อ่าซื้อเสืออันนี้นะ
บ่มีนะไป
หาหูไก่หูขนม แซ่บๆนัวๆกินสำนั้นมันจะพอใจ
โอ้โหโห
นี่นี่นี่เอ้ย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  เอ้ยนี่นะกิมจินี่ไหม
โอ้อิหยังเดี๋ยวนี้
อืมอยากเล่น นั่นนั่นนั่นเอ้ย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 น้ำข้างหน้านะ
อิหยัง
น้ำน้ำของ ประเทศ
วันนา หากินหยังที่มันบ่แพง
หกสิบบาทร้อยหนึ่งหกสิบบาทร้อยหนึ่ง
อันนี้ปลาหมึกด้วย
อืมกินปลาหมึก
ผู้ไปโซนผู้ของกิน
วัด
ปลาหมึกกันนะ
ได้แล้วสองคนโอ้มีอาหารเจของเนาะ
อาบน้ำยังไง
อ๋อ อิ่มเจ อิ่มใจ สิบสามตุลาถึงยี่สิบสามเนาะ โอ้ บอนนี้อันอ่ะบอนนี้อาหารเจเบิดนะทุกคนเลย เราอยากกินอาหารธรรมดาบ่มีบ่
น้องเดียว หิว อย่า
ไปไป นะทุกคนทางมันใหญ่จนลืมกันเนาะ ลงทางกันนะ ว่าเออ ทุกคนสิไปไสอิหยังประมาณบ่เห็นหมู่ข่อยบ่ บ่เห็นหมู่ข่อยบ่
บ่เห็น
โอ้ยย่างน้ำล่างเดินไปเจออยู่นี่
ให้มาถ่ายถ่ายรูปในอยู่บ้านเนาะ
ไป ล่าสุดทุกคนสนใจแหละ สนใจเกมแล้ว เล่นเอียงอันนี้ การละเล่นพื้นบ้านเกาหลี อ๋อ ของทูโค กติกา กติกากิจกรรมตอบแบบสอบถาม โยนลูกธนูให้ลง กระบอก โยนลงสามดอกรับของรางวัลหน้ากากเกาหลีหนึ่งชุดเนาะ โอ้กล้ามีการละเล่นแบบนี้นะเนาะ ไป คันโยนเขาสิได้หน้ากาก
หน้ากากเฮ็ดได้แล้ว ก็เพชรนางหน้ากาก
<laughs> มันเป็นความความเชื่อของเขาหนนะ ไปหายังซื้อกินนะ ถ่ายรูปให้แน่ล่าสุดเราซื้อไก่กินก่อนเนาะ ไปซื้ออิหยังกับคิวยาวยาว ไม่ซื้อหยังกันสิคิวยาวเด้ น้ำเปล่าข้ามเขากิน ไป <laughs> ได้แล้ว
โอ้นั่งอยู่นี่คือสิ แบบนั่งเล่นไพ่คือสิคัก คือสินั่งได้เบิดคืน
ใช่ทำเขาลงได้แล้วบัดนี้ ໂອ້
บอกให้อธิบายเสร็จ
ໄຫ້ນຳໜັງ.
แล้วเอื้อยเอื้อยไห้น้อย
ໄຫ້ຄືກັນ ເອື້ອຍກໍໄຫ້
นี่มันไหลออกมา
มันໄຫຼເລີຍບໍ່?
อือสี่หยดเลยเด้
สี่หยด
แบบ
มันมันมันไหลอาบแก้มเลยบ่
มันไหล ดีไหลสี่ข้างเดียว
เออ มันจะมาไหลข้างเดียว
หม้องนี้มันติดอยู่หม้องนี้
อ๋อ ม่วนเนาะ ม่วน
ม่วนอยู่ละ ม่วนจน
ไห้นำหนัง ทีแรกก็หัวอยู่ดอกเนาะ
อืมบางมันเซาไห้นี่หนูตอนที่มันไห้นี่คือไห้เลย
อืมเอื้อยก็ไห้คือกัน ไห้นำหนังนะ ทีแรกก็หัว
หัว
สุดท้ายก็ได้เบิ่งนะทุกคนเอ้ย สุดท้ายก็ได้เบิ่งเด้อจ้ะ ทีแรกว่าสิแบบบ่ได้เบิ่งเนาะ สุดท้ายก็ได้เบิ่ง กะดีใจนะ <laughs> ดีใจที่เราได้เบิ่งเนาะ ดีใจที่แบบได้ยินแต่ว่ามันจะออกโรงก่อนแหละเนาะ ก็เลยฟ้าวเบิ่ง
ลงมีแต่ฮอด
ชั้น B ปิดเบิดแล้วเนาะ เออ
เขาเจ้าบ่เห็น
มันสี่ทุ่มเด้ สี่ทุ่มครึ่ง
ถ้าเขาเขายังบ่มี
ลูกค้าลูกลูกค้าชมภาพยนตร์รอบดึกกรุณาใช้ประตูทางออก B ประตูทางออกชั้น B อ๋อ พากันเบิ่งพากันเบิ่งหนังแล้วนะ คืองงเนาะ <laughs> แต่นี่อาจจะเป็นทีมทีมงานในห้างเนาะห้างก็ปิดหยังเรียบร้อยไปแล้ว หนังม่วนบ่
คักคัก
คักบ่
เออ
สมสมสมกับราคาบ่
ม่วน รอคอย
สมที่รอคอยมามื้อที่สอง
เมื่อวานบ่ได้เบิ่งมาวันนี้ได้เบิ่ง
มาเมื่อวานเลยนะ ปิดบ่ห้างปิด <laughs> มามื้อนี้ได้เบิ่งสะใจนะ
เบิ่งแล้วอยากกินก้อยเนื้อ
เบิ่งแล้วอยากกินก้อยเนื้อปาด โอเคเนาะจ้าคลิปนี้ออนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ได้หลายเด้อจ้าพ้อกันใหม่ อี พี หน้าจ้า สุดท้ายออนก็ได้เบิ่งสมใจแล้วจ้าทุกคนเนาะดีใจแฮงๆที่ได้เบิ่งแต่ก็ได้พาแฟนได้พาหมู่ได้พาน้องๆมาเบิ่งนำดีใจหลายพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อจ้าขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชม